ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านเรื่อง คือหลานชายค่ะ เขาเป็น โรคซึมเศร้าอะค่ะ หลานชายเป็นโรคซึมเศร้า ทีนี้ เราก็แนะนำว่า ให้มาอยู่กับคือมาอยู่กับอ้อยอะค่ะ เพราะว่าจะได้เวลามีค่ายมีอะไรจะได้ ชวนไปด้วยแต่แม่เขาไม่ให้มา เขาบอกว่ายังเป็นเด็กอยู่ไปไม่ได้แต่ซึ่งหลานชายอายุ26แล้วอะค่ะเขาเป็นโรคคือ ในคนในครอบครัวเนี่ยค่ะจะไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าครั้งแรกเลยอะค่ะ มารู้เอาตอนหลังจาก ตอนที่เขาเป็นเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่ช่วงที่เรียนหนักๆค่ะ แล้วตอน ครอบครัวมารู้อีกทีก็ตอนที่เขาเรียนจบแล้วแล้วก็ได้งานทำแล้วปรากฏว่าช่วงที่ไปทำงานเนี่ย เขาก็จะ ไม่ค่อยพูดกับใครแล้วก็ เหมือนกับ หัวหน้าเขาเห็นว่าเขาก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาก็เลยแบบ ให้เขาออกจากงานนะคะ แล้วพอออกจากงานก็ยิ่งเป็นหนัก ปรากฏว่าแม่เขา ก็เลยหาทางออกที่ จะให้ลูกดีขึ้นก็คือ ไปซื้อแมวมาให้เลี้ยงค่ะ <laughs> เลี้ยงครั้งแรกเลยซื้อมาตัวหนึ่งเราก็บอกว่ามันไม่ดีนะทำอย่างนั้นน่ะ ก็แนะนำเข้าไปอะค่ะแล้วก็ส่งธรรมะของอาจารย์หมอเขียวให้ฟังตลอดเลยให้ทั้งหลานแล้วก็ทั้งแม่เขาอะค่ะปรากฏ เขา เหมือนกับ ก็เห็นเขาเปิดดูทางไลน์นะคะส่งให้ทางไลน์มีเรื่องอะไรก็จะส่งให้เขาดูทางไลน์พอวันต่อมาไปซื้อมาอีกตัวเป็น2ตัว เราก็บอก <laughs> มันเหมือนกับมาเพิ่มทุกข์ให้หลานอีกอะแต่เขาบอกว่า เขาเลี้ยงแมวแล้วเขาดีขึ้นนะคะเขารู้ เขาเลี้ยงแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาพูดคุยกับแมวค่ะ อยู่กับแมวแล้วก็พูดคุย มีรู้สึกว่าคือแม่เขาจะแอบดูลูกชายอะค่ะว่าเขาดีขึ้นหลังจากเลี้ยงแมวคือสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็พูดจาแบบ เหมือนกับมีการพูดการตอบสนองอะไรกับพ่อแม่บ้างค่ะแต่ก่อนนี้เขาไม่ค่อยพูด ซึ่งเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนหัวไม่ดีค่ะเวลาเรียนหนังสือก็แต่เขาก็จบปริญญาตรีมาได้นะคะแต่หัวเขาจะไม่ไว แล้ว เขาก็คุยกับแม่ตลอดเวลาก่อนที่จะรู้ว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็บอกว่า เขาอะทำให้แม่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ จบมาก็หางานทำไม่ได้ คือไปทำงานก็ เหมือนกับ เป็น ไปทำที่ไหนก็ไม่ได้อะค่ะ ไปทำได้ไม่ถึงเดือนก็ถูกให้ออกแล้วก็มาอยู่บ้านก็กลายเป็นแบบ ไม่ค่อยพูดจากับใคร เราก็แนะนำว่ามาอยู่กับป้าไหม ถ้ามีค่ายที่ไหนจะได้พาไปฟัง เวลาอาจารย์บรรยายธรรมะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ฟังเพราะว่าเคยไปเข้าค่ายเคยเห็น มีผู้ชายเด็กผู้ชายเหมือนกันก็เป็นโรคซึมเศร้าเขาก็มาก็แนะนำเขาก็บอก ลูกชายของอาสุนันท์นะคะที่ไปช่วย งาน ที่บ้านล้านนะคะส่งให้เขาดูว่าเนี่ยเด็กเด็กคนนี้อายุ16 17เองก็มาเข้าค่ายกับแม่แล้วก็มาช่วยทางด้านสื่อด้านอะไรกับ ที่ค่ายเขาก็มาได้ลองมาไหมก็แนะนำเขาแต่แม่เขาไม่สนับสนุนนะคะเราก็เลยแบบ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่เวลาเขามีเรื่องอะไรเขาจะโทรมาหาเราตลอดนะคะ มาปรึกษามาอะไร ซึ่งเราเองให้คำปรึกษาเขาก็จะ คือจะปรึกษาให้คำปรึกษาก็คือให้มาทางด้านเราอะค่ะมาเข้าค่ายมาอะไรที่เนี่ยค่ะแล้วก็จะส่งเวลาอาจารย์บรรยายธรรมะหรืออะไรก็จะส่งให้เขาดูก็ คืออ้อยก็จะช่วยเขาได้แค่นี้ค่ะเพราะว่าบางครั้งเขาก็แบบเหมือนกับ คนหัวสมัยใหม่เขาบอก มันมาทางนี้มันมีแต่คนอายุมากมันธรรมะเด็กก็ไม่ค่อยอยากจะรับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงปรากฏว่าเมื่อวานนี้อีกค่ะคุณลูก ซื้อมาอีกตัวหนึ่งเป็น3ตัว <laughs> ซึ่งแมวไปซื้อแบบแมวราคาแพงด้วยนะคะแมวพันธุ์ไปซื้อมาอีกรวมทั้งหมดตอนนี้3ตัว ก็เลยแบบหนักใจไม่รู้จะช่วยยังไงกับหลาน คือแม่เขาก็ไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอยากจะขอคำ แนะนำจากคุณรู้ว่าเอ๊ะเราจะจัดการกับหลานคนนี้ยังไงดี เพราะเขาก็เป็นวัยรุ่นนะคะอายุ26จบมาก็ทำงาน คือ ไม่เป็นหลักเป็นฐานอะไรเพราะว่าไปทำที่ไหนก็ คือเขาเป็นคนขยันนะคะแต่ว่า หัวเขาอาจจะช้า แต่ก็สามารถเรียนจบปริญญาตรีมาได้อะค่ะเพราะว่าเป็นเรียนของเอกชน ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็รู้สึกหนักใจกับเขาว่าถ้าจะให้เขามาทางนี้ อยากจะให้พามาเข้าค่ายสักหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำวิธีไหนเพื่อจะให้เขามากับเราได้อะค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะคุณรู้
ค่ะ นึกถึงบททบทวนธรรมข้อที่130เลยนะ ว่าอย่าแบกชีวิตคนอื่น
ใช่นึกถึงเหมือนกันค่ะ
อย่าทำผิดหน้าที่อย่าทำเกินหน้าที่
ค่ะ
หน้าที่สอนเขาอาจจะไม่ใช่เราแล้วค่ะแล้วแม้แต่
ค่ะ
แม่แม่ก็คือแม่เขามีหน้าที่ดูแลลูกเขาอยู่แล้ว เราอ่ะ เราคือเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือเราใช่ไหมคะ
ก็คือไม่เชิงขอความช่วยเหลือคุณรู้แต่ว่ามีอะไรก็จะโทรปรึกษาขนาดตอนที่อ้อยไปบำเพ็ญยุวราชอะค่ะเวลามีปัญหาอะไรแม่เขาก็เจ็บป่วยไปหาหมอแทบทุกเดือนนะคะ ลูกก็มาเป็นอย่างนี้อีกก็คือมีอะไรก็จะโทรหาเราตลอดคือเล่าให้เราฟังตลอดเราก็จะ
อืม
แนะนำมาทางด้านนี้ตลอดแต่เขาก็ไม่ <laughs> ไม่เชื่อเรา
ไม่มา คือจริงๆอ่ะเราทำตามที่เขาต้องการนั่นแหละหมายถึงว่าเราบอกว่าเรา ฝึกฝนการพึ่งตนแล้วก็ช่วยคนที่ศรัทธาใช่ไหมคะ คนที่ศรัทธาเขาก็ศรัทธานะเขาประสานมาให้เราช่วยแต่ว่าเขาจะเอาแค่ไหนน่ะมันก็แล้วแต่เขา
ค่ะ
แล้วแต่เขานะตอนนี้เนี่ยคิดว่าเรื่องของการดูแลลูกเขาด้วยแนวคิดของแม่ที่คิดว่ามันดีที่สุดของลูกอ่ะ ดีที่สุดกับลูกเนี่ยท่านก็ทำไปมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราลูกเราเขาก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
เราก็เป็นเพียงแค่ผู้ที่ มีจิตใจดีอ่ะ ที่อยากช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้น่ะเรื่องของผู้อื่นน่ะมันทำให้เราเป็นทุกข์ มันทำให้เราเป็นทุกข์นะตอนนี้ก็คือเอ้ยเรารู้สึกหนักใจนะ ใจของเรามันอยู่ตรงนี้แต่เรื่องของคนอื่นน่ะมันเป็นภาพเหตุการณ์ภายนอกแต่มันมาหนักในใจเรา มันรู้สึกอึดอัดหนักใจเออนี่แหละมันไปเอาไปยกของเขาทั้งครอบครัวเลยมาหนักใจเรา เนาะ
ค่ะ
เออนี่เราทำผิดหน้าที่เราทำเกินหน้าที่อยู่จริงๆแหละแล้วก็ทีนี้
ก็ ค่ะ
เนี่ยหน้าที่เราตอนนี้คือให้เรามาพิจารณาว่าเออมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ วิธีแก้ไขคนอื่นนะ วิธีแก้ไขก็คือตอนนี้เราแก้ที่เราก่อน เราแก้ที่เราก่อนอาอ้อยก็เชื่อชัดในเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อชัดในเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งเชื่อว่า ถ้าตราบใดที่เรายังไม่สุขเนี่ย เราจะไม่สามารถช่วยให้ผู้อื่นเป็นสุขแท้ได้เนี่ยอาอ้อยเชื่อไหมคะ
ค่ะ
อาอ้อยอยากให้ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละที่ เราปรารถนาดีไงคะเราเมตตานะเราปรารถนาดีแล้วกรุณาอาอ้อยก็ลงมือทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มุทิตานี่อาอ้อยถ้าเขาได้ดีอาอ้อยจะไม่หนักใจ
ใช่ค่ะ
แต่พอเขาไม่ได้ดีอาอ้อยหนักใจ
ค่ะ
นี่ทำผิดในเรื่องของ เมตตากรุณาและมุทิตาตรงที่ว่ามุทิตาเราต้องยินดีเมื่อเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ เมื่อเราได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ ผลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นไม่ใช่แค่ว่าฝีมือเรานะ มันเป็นวิบากดีร้ายของเขาของเราของโลกด้วย ที่มันจะสังเคราะห์กันให้ใครได้อะไรไม่ได้อะไรเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้เราก็ยินดีที่เราได้ทำเต็มที่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
แม้ว่าสิ่งที่เราจะบอกหรือสิ่งที่อยากให้ทำมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ดีที่สุดที่เขาไม่เอา แล้วเราทุกข์เนี่ยมันเป็นดีที่สุดไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อมันผิดสูตรแล้วเนี่ยผิดเนื้อหาแล้วเนื้อหาจริงๆก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันดีที่สุดไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะเอากับเราหรือไม่เอาก็ได้
ค่ะ
เมตตาแล้วก็อุเบกขาเมตตาปรารถนาดีแล้วก็ลงมือทำโดยการไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วลงมือทำให้ดีที่สุด แล้วก็ยินดีเมื่ออ้อยได้ทำได้ให้ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดน่ะไม่ติดไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ดีนี่แหละค่ะ คือดีแล้ว แล้วเอาอ้อยจะเป็นตัวอย่างให้เขาได้ เอาอ้อยทำตัวเองให้จิตเราเป็นสุขก่อน
ค่ะ
เราเป็นสุขของเราเนี่ยส่วนแม่ลูก ที่เราปรารถนาดีน่ะเราก็มอบความปรารถนาดีให้ได้เหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็ไม่ติดไม่ยึดมั่นว่าท่านจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะ คนเราจะได้รับอะไรมันก็ตามวิบากดีร้ายของท่านนั้นๆใช่ไหมคะ แล้วอาอ้อยเป็นพระเจ้าเหรอจะไปกำหนดให้เขาได้แต่ดีนะฮะ
ค่ะ <laughs>
ให้วิบากดีเขาคงให้เขาได้แต่วิบากดีน่ะถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเขาก็จะได้ดีๆร้ายๆไปตามสิ่งที่ทำมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเรายอมรับให้มันเป็นไปตามจริงตามสิ่งที่ควรจะเป็นน่ะมันจะยุติธรรมที่สุด ยุติธรรมที่สุดแล้วเราจะเป็นต้นแบบให้เขาได้ด้วยเพราะว่านั่นแหละคือเราเป็นผู้ที่ ไม่ได้ส่งพลังงาน จะเอาไปให้ท่าน ตอนนี้ไปพูดบางทีพออ้อยอ้าปากพูดขึ้นมาท่านก็รู้ว่าแล้วว่ามีอะไรจะเอาจาก ท่าน แล้วบางทีคนที่ฟังเรารู้ว่ามีอะไรจะเอาเขาจะเกรงใจเรานะ เขาจะเกรงใจเราแล้วเขาก็จะทุกข์ใจค่ะ
ค่ะ
คือเขาทำตามเราไม่ได้เขาก็จะเราคำพูดเราก็จะไปเบียดเบียนท่านให้ท่านทุกข์ใจ อาอ้อยปรารถนาแบบนั้นเหรอ
อืมไม่อะค่ะ
ปรารถนาจะไปซ้ำเติมทุกข์ให้คนอื่นด้วยความอยากของเราเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าอยากนั้นมันจะเป็นอยากที่ดีแต่เราก็ได้ถูกสอนว่าเราต้องหยุดอยากนะ ถ้าเราหยุดอยากแล้วมันจะสร้างสถานการณ์ที่ดีที่สุดให้เป็นไป หมายถึงว่ามันไม่มีพลังงานตัวที่อยากได้ของเราที่มันเป็นกิเลสตัวเนี้ย กิเลสมันคือเหตุร้ายนะที่มันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
มันเป็นเหตุแห่งทุกข์เราไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์นี้ เรา ตรวจได้ว่าเราอยากนี่มันเป็นเหมือนปรารถนาดีนะ ปรารถนาดีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นจะร้ายกับท่านนะคะ จากความอยากได้ของเรานี่แหละ ถ้าเราหยุดอยากได้ดีจากท่านหยุดอยากได้สภาพดีๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ ได้เนี่ยเราหยุดอยากได้ความสุขของเรานะ ถ้าเราช่วยให้ครอบครัวนี้ดีได้นี่เราจะเป็นสุข
ค่ะ
ช่วยดีหน่อยช่วยพากันมีสภาพดีๆหน่อยแล้วอ้อยจะเป็นสุขเนี่ย
<chuckles>
อันเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า
<chuckles>
เขามีวิบากดีร้ายที่เขาต้องได้ชดใช้อยู่ก็ให้ท่านได้มีโอกาสได้ชดใช้ไปตามจริงจะดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้พอเอาไอ้หยุดอยากได้ดีจากท่านหยุดอยากได้การ เหตุการณ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ได้เนี่ยอาอ้อยจะไม่มีพลังงานทุกข์ออกไป แล้วทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่วิบากดีร้ายของสองท่านนั้นหรอก วิบากดีร้ายของอาอ้อยด้วยของคนในโลกด้วยที่มันจะเป็นพลังให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ซึ่งเหตุการณ์นั้นมันจะดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงเพราะมันไม่มีกิเลสของอาอ้อยไปทำให้มันร้ายนะคะ
<chuckles>
พอมันมีกิเลสมันจะเกิดเหตุร้ายไง
กลัว <chuckles> ค่ะกลัวว่า จะไปซื้อกลัวเขาจะไปหาภาระมาเพิ่มอีกอะค่ะคุณรู้ เพราะว่าพอ
กลัวแล้ว
<chuckles>
ขณะที่อาอ้อยกลัวว่าเขาจะเอาภาระมาเพิ่มนะ ในความคิดของเขาเนี่ยโอ้นี่มันคือความสุขที่เขาจะได้อาศัยนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มองต่างมุมแล้วทีนี้เขาใครเป็นคนเลี้ยงใครเป็นคนเลี้ยง
ค่ะ อืมหลานค่ะแล้วก็แม่เขาช่วยกันเลี้ยง
ถ้าหลานเป็นคนเลี้ยงและแม่เขาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับว่าอ้อยอ่ะ
<chuckles> ก็เวลามีทุกข์มีอะไรเจ็บป่วยอะไรเขาก็จะโทรมาหาเราตลอดมาหาเออ
อ๋อ โทรมาหาแล้วไงแล้วอาอ้อยก็ได้ช่วยเขาอาอ้อยไม่ดีเหรอที่จะได้ช่วยเขา
ค่ะ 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 ก็เหมือนกับเออมาปรึกษามาอะไรแต่พอเราแนะนำไปเขาก็ไม่ทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็เขาจะทำตามได้ไงอาอ้อยยังล้างกิเลสตัวเองไม่ได้เลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อาอ้อยยังหยุดอยากไม่ได้เพราะฉะนั้นอาอ้อยอยากได้อะไรอยากให้เขาทำตาม
ค่ะ
ถ้าอาอ้อยยังหยุดอยากให้เขาทำตามไม่ได้เขาจะไม่ทำตาม
ค่ะ
เชื่อไหม ถ้าเราเชื่อชัดในเรื่องกรรมว่ามันยังมีกิเลสอยู่เลยมันก็ย่อมไม่ได้รับผลดีอยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะเป็นวิบากร้าย เหตุการณ์มันก็จะร้ายมันก็จะตอบ เราแบบนี้แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าพอเรามานี่เราย้อนมาคิดนะว่าเราช่วยท่านได้โดยการลดกิเลสเรา
อืม
ถ้าอ้อยปรารถนาดีกับท่านอ่ะเอาอ้อยมาหยุดอยากที่เราเนี่ยท่านจะเป็นยังไงก็ให้สิทธิ์ท่านได้ชดใช้ท่านจะได้มีแมวอีกสัก100ตัว
ก็
มันก็เป็นเรื่องการเรียนรู้ของชีวิตของแต่ละชีวิตใช่ไหมคะ
ก็คือปล่อย ค่ะ ค่ะ
การเรียนรู้แล้วเอาอ้อยไม่จะอยากไม่เปิดโอกาสให้ใครได้เรียนรู้สุขทุกข์เลยเหรอ
อืม ก็คือต้องปล่อยไปใช่ไหมคะคุณลุง
ปล่อยไปปล่อยไปด้วยใจเบิกบานของเราด้วย
<chuckles> ค่ะ
โอ้คนเขาเลี้ยงแมวอย่างมีความสุขแต่คนที่มองดูน่ะทุกข์ทุกข์ถามว่าเกี่ยวอะไรกับเขาได้หาอาหารให้แมวเขาไหมก็ไม่
ค่ะ <chuckles> ไม่หรอกค่ะคุณลุง <chuckles>
แล้วก็ไปคิด ไปคิดกลัวอนาคตไปคิด
ค่ะ
กลัวอนาคตนะว่าเขาจะมาปรึกษาเราด้วยความทุกข์โน่นไปแช่งเขาให้ทุกข์อีก
<chuckles>
อ๋อแล้วคิดว่าเนี่ยเราจะเดือดร้อนได้ให้คำแนะนำเขานี่ได้บำเพ็ญก็ดีแล้วถ้าเขาทุกข์
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดถึงเราเราก็ได้มีโอกาสบำเพ็ญส่วนเขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ใจเราก็เป็นสุขไอ้นี่เราก็เป็นตัวอย่างให้เขาดูไงคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราสุขได้ตลอดเวลานะถ้าเธอทุกข์เธอก็ถามมาที่อ้อยนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าฉันอาจจะไม่ทุกข์กับเธอ
<chuckles>
เออแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันก็ทุกข์อยู่เนี่ย <laughs> เธอปรึกษาว่าทำยังไงจะหายทุกข์ฉันยังหายไม่ได้
<chuckles>
<laughs> จากเรื่องของเธอไอ้ยมันวกวนมันสนุกเนาะพอคิดไปนะมันวกวนมาที่เราแหละสรุปว่าเราแหละต้องเป็นคนทำเป็นคนทำให้ดีที่สุดดีที่สุดก็คือล้างทุกข์ของเรา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แล้วเราถ้าเราทำได้เราก็มีโอกาสที่จะช่วยผู้อื่นมันจะมีโอกาสช่วยผู้อื่นได้มากกว่า นะเวลาที่เราทำไม่ได้เอ๊ะเอาตัวให้รอดก่อน
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ เพราะว่าคำว่าฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เนี่ยพึ่งตนคือล้างกิเลสตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปช่วยคนให้พ้นทุกข์ตอนนี้แม้เราปรารถนาดียังไงก็ตามคือมีเมตตายังไงก็ตามให้เราอุเบกขาไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้อย่างไรนี่มันเป็นไปตามที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว เขาจะเลี้ยงแมวอีก100ตัวก็ไม่เป็นไร
<chuckles>
เขาก็ได้เรียนรู้ที่ทุกชีวิตมีโอกาสได้เรียนรู้แล้วถ้าเอาอ้อยบอกว่ามันไม่ดีไม่ดีแล้วเขาจะเชื่อเหรอถ้าเขายังไม่ได้ลงมือทำอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ได้พิสูจน์ก็ดีก็ดีที่เขาได้พิสูจน์เขาได้ลองดูไงคะ
ต้องให้เขา ต้องให้เขา
อืม
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ก็ให้เขาเรียนรู้ด้วยตนเองตอนนี้เขาสุขอยู่เราจะไปบอกว่าเธอจะมีทุกข์เธอจะมีทุกข์อ่ะเขายังสุขอยู่อ่ะเขารู้เองด้วยตนเองว่าเขาสุขอยู่
ค่ะ ค่ะเขาเรียนสุ ค่ะ
ใช่ไหมเออพอคิดแบบนี้แล้วยิ่งเออแล้วเขา
ค่ะ ใช่
อาอ้อยพูดไปมันไม่น่าเชื่อถือเลยเพราะเขา สุขอยู่ พูดว่าไม่ดีอะไรแมวไม่ดีอาอ้อยขาดเมตตาเลยเขาจะบอกอย่างนี้นะ ไม่เมตตาสัตว์เลยเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีเมตตาเนี่ยเขาดูแลสัตว์อยู่
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ไปสร้างวิบากให้เขาวิบากตรงไหนรู้ไหมทำให้เขาเพ่งโทษเรา เพ่งโทษเราเขาก็มีวิบาก
ค่ะ
เหตุที่เขาเพ่งโทษเราเพราะเราเป็นคน ไม่ยอม
ค่ะ
ไม่ยอมที่จะหยุดทุกข์ตัวเองเนาะ แต่ตอนนี้เอาอ้อยยอมหรือยัง <laughs> พูดให้ยอมแล้ว
ยอมแล้วค่ะ ยอมแล้วค่ะ
โอเค
<chuckles> ค่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณลุงมากค่ะ
เอาเดี๋ยว
ค่ะ <chuckles>
ค่ะเดี๋ ยวคุณป้อมจะมาคุยด้วยต่อเนาะแลกเปลี่ยนกันต่อ
ค่ะ
เชิญค่ะค่ะ
<chuckles>
อ่ะพี่อ้อยเจริญธรรมครับ
ค่ะสาธุค่ะเจริญธรรมค่ะ <chuckles>
เออฟังแล้วมันก็ดีนะครับพี่อ้อยก็จริงๆแล้วผมเข้าใจความรู้สึกของพี่อ้อยดูว่าจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกอยู่อันหนึ่งคือ
ค่ะ
กลัวเขาจะสร้างวิบากร้ายไปมากไปกว่านี้นะแล้วก็สร้างปัญหากับตัวเองไปมากไปกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วบางเรื่องเราเห็นไหมครับว่าบางเรื่องวิบากของชีวิตคนเนี่ย บางอย่างเราก็แก้ได้ง่าย บางอย่างเราก็แก้ได้ช้าบางอย่างก็แก้ได้เร็วบางอย่างก็แก้ไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราแก้ได้ที่สุดคือ เราพยายามจะแก้แล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเรามีความทุกข์มีความกังวลต่างหากล่ะ นี่คือสาระที่แท้จริงของชีวิตเราที่เราต้องทำความเข้าใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าความคิดของเราที่เรามีความคิดอยากสมใจของเรานี่แหละที่พาให้เราทุกข์ ไม่ได้เหตุผลข้างนอกที่เขาต้องแก้เขาได้หรือไม่ได้ ถ้าเราตัดความอยากที่สุขสมใจตัวนี้เราได้เราก็ประมาณเอาว่าเราจะช่วยเขาได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น
ค่ะ
เราห้ามเขาได้เตือนเขาได้หรือว่าจะเอาได้แค่ไหนเราก็ประคองจิตของเขาไปในฐานของเขา ในกรรมวิบากของเขาที่มันสร้างผลให้เขาต้องรับอะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าก็อยากทำแบบพวกเราทำนี่แหละ อยากช่วยคนได้ทั้งโลกอยากช่วยคนได้ทั้งหมด แต่ท่านก็ทำได้เท่าที่มันมีกุศลเชื่อมกันแล้วก็มีวิบากที่เขาต้องรับ กรรมของเขาใช่ไหม
ค่ะ
ท่านถึงต้องละวางเพราะไม่งั้นก็จะมีคนที่เป็นอย่างหลานพี่อ้อย
ค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ
แต่ทำไมล่ะลองดูสิว่าเอ๊ะทำไมคนเป็นข้างนอกเป็นเหมือนกับ หลานแล้วทำไมเราไม่ทุกข์ล่ะ ก็แสดงว่าความทุกข์ของปัญหาของเขามันไม่ใช่ความสุขทุกข์ของเราเนาะ
ค่ะ
ถ้าชีวิตของเราถ้าเราไม่มีความติดยึดแบบนั้นสุขทุกข์ของใครเราก็รู้ว่ามันก็เป็นตามความจริงของเขาแต่ละชีวิตนะ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราคิดอย่างนี้เราพิจารณาแบบนี้ไปเราดูสิว่าความกังวลหรือความตั้งจิตของเราเนี่ยมันเป็นไปในรูปแบบความสบายใจขึ้นไหม เราก็มีทิศทางในการดำเนินชีวิตของเราในการดำเนินศีลที่สังวรแล้วก็ระมัดระวังเรื่อง สิ่งต่างๆที่กระทบเข้ามาแล้วเราได้ตรวจใจ สิ่งที่เราทำให้เราไม่สบายใจทำให้เรากังวลใจนี่เลยคือความเกี่ยวข้องที่เราไปยึดเขา ว่าเป็นตัวเราของเราอยู่นะ ที่ยังมีความอยากมากอยู่นั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละคือน้ำหนักของความทุกข์ <laughs> เห็นไหมครับว่าก็หลานคนอื่นก็หลานคนอื่นผมก็เห็นเป็นหนักกว่านี้ทำไมไม่แล้วเราทุกข์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้ทุกข์กับเขาสักทีนะเราก็เห็นจริงๆแล้วสุขทุกข์มันไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกที่ต้องบัญญัติว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ดีเขาไม่พ้นวิบากแล้วเราต้องทุกข์ หรือเราไปหวังว่าให้เขาสุข แล้วพอมันไม่สมสุขเราก็กลัวเขาจะไม่ทุกข์เขาจะเป็นทุกข์ แต่จริงๆแล้วเรา มองลืมมองไปว่าความจริงน้ำหนักเราคิดทีไรความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเราตลอดเวลานะ <laughs> ความกังวลเราเกิดขึ้นได้นะอันนี้แหละคือความวิปลาสของจิตเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้างนอกเรามันก็สุข
ค่ะ
ตามฐานสุขทุกข์ตามฐานช่วยได้ตามฐานแก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ไม่แก้แก้ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้น แต่ความผาสุกที่แท้จริงคือเราต้องสลายความทุกข์แล้วมันจะมีน้ำหนักมากด้วยนะ มันไม่ได้พูดแล้วมันสลายไปทีเดียวโอ้ยบรรลุธรรมเลยไม่ใช่นะ
ค่ะ
เราต้องรู้ว่าอาการมันจะมาทีไรหรือว่าเขาจะซื้อแมวตัวที่หนึ่งมาแล้วตัวที่สองมาแล้วเรายังมีความสุขดีอยู่ไหมที่เขาซื้อมานะ
<chuckles> ค่ะ
เรายังกล้าปล่อยไปตามวิบากของท่านไหมตัวที่สามมาแล้วแต่ตัวที่สี่มีไหมเดี๋ยวลูกคลอดมาอีกแล้วมันจะมีติ่งของน้ำหนักว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาลูกคลอดมาแล้วทำยังไงอุ้ยเดี๋ยวมันจะเยอะมากไปกว่านี้ไหม
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
แล้วเราดูสิว่าเราคิดอย่างนั้นแล้วใจเราสบายไหม
<chuckles>
ถ้ามันสบายก็เราอยากได้สภาพดีมากกว่านั้นก็แสดงว่าเรายังมีความติดยึดใน
ค่ะ
อยากให้สภาพที่เขาดีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือน้ำหนักของสังขารที่ปรุงแต่งไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นในสุขของเรา เราอยากได้สุขสมใจของเราไม่ได้อยากให้เขาเป็นสุขหรอก เราเข้าใจว่าความลวงของกิเลสเนี่ยน้ำหนักนะก็จะลวงเราต่างๆนานาอย่างที่พี่หน่อยท่านพูดนะท่านก็ พยายามชี้ให้เห็นว่าภายนอกเนี่ยมันเป็นรูปแบบแบบไหน จริงๆแล้วในใจของเราเนี่ยมันมีความไป อยากได้ดังใจเรามากขนาดไหนนะเราก็เทียบเอาน้ำหนักมันนะ แต่จริงๆแล้วเราเข้าใจแบบเนี้ย
ค่ะ
ความกรุณาของเราเนี่ยจะไม่บังคับเขาแต่ความกรุณาของเรามันจะไป เป็นแบบเมตตาที่รู้มุทิตาที่แท้จริงคือเรารู้ว่าเราช่วยได้ก็เป็นวิบากดีของเขา ช่วยไม่ได้ก็เป็นวิบากร้ายของเขาเมื่อเขาทุกข์เกินทนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเห็นธรรมไม่เห็นธรรมในชาตินี้ก็ชาติหน้าในชาติอื่นสืบไปก็ได้ เราก็ไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปใจร้อนนะ
<chuckles>
แต่สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
เราได้รับประโยชน์ คือเราเห็นเลยว่าเรื่องของกรรมวิบากเนี่ยพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่ากรรมจำแนกสัตว์ ไม่ว่าจะเลวหรือปาณีตขาวหรือดำไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะผิวพรรณรูปร่างหน้าตาก็จำแนกออกมาชัดเจนอยู่แล้วเราก็ได้ระลึกตรงนี้ด้วยความไม่ประมาทว่าก็เราเมื่อเราอยากเราเขาเป็นอย่างนั้นเพราะเขามีความสุขสมใจอยากมากหลงทิศทางมากแม้กระทั่งเราก็ยังอยากออกจากความทุกข์นี้อย่างยาก เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นเช่นกันใช่ไหมเราฉันใดสัตว์อื่นก็ฉันนั้น
ค่ะ
เรายิ่งไม่บังคับเรายิ่งไม่ไปกฎเกณฑ์ โดยเฉพาะเราไม่ให้กิเลสมันครอบงำเราให้เราสุขทุกข์ให้เราบังคับตัวเราไปบีบบังคับเขานั่นแหละ ที่เราให้เราไปเกาะเกี่ยวในสุขทุกข์ของเรานี่แหละวนเวียนอยู่ในความเกิดความดับกับสุขสมใจอยากไม่สมใจอยากก็ทุกข์ใจไม่ชอบใจตลอดเวลานั่นแหละ มันคือความกังวลที่แท้จริงไม่ใช่เขาจะซื้อแมวมากี่ตัวไม่ใช่ว่าเขาจะวนเวียนมาคุยกับเราเท่าไหร่ มันไม่ใช่มันอยู่ที่เขามาคุยกับเราเท่าไหร่เราช่วยเขาได้เท่าไหร่ เขาจะซื้อแมวกี่ตัวเราช่วยเขาได้เท่าไหร่เราพูดได้แค่ไหน
ค่ะ
ก็ได้แค่นั้น
ค่ะ
สุดท้ายจะแมวทั้งบ้านเราก็กล้าให้มันเป็นแมวทั้งบ้าน <laughs> เฮ้ยมันก็ <laughs> แต่เราไม่ทุกข์ เพราะอะไรมันไม่มีอะไรเสียหายเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาเลี้ยงจนเกินพอดีไปเดี๋ยวก็จะมีสิ่งอะไรมาบอกท่านเองนะ แต่สิ่งนั้นจะให้เรารับผิดชอบเราก็รับผิดชอบเหมือนกันรับผิดชอบที่ไม่ทุกข์ใจเราก่อน
ค่ะ
สุดท้ายเราก็ปรับสุดท้ายแล้วข้างนอกการประมาณไม่ได้สิ่งที่เราจะต้องประมาณแล้วมันต้องดีที่สุดหรือมันแย่ที่สุดหรือมันถูกที่สุดหรือว่ามันถูกหรือมันผิดการประมาณก็เกิดจากเรามีข้อมูลแล้วเราก็คิดตัดสินใจลงไปแบบนั้นให้เราเรียนรู้ความผิดพลาดว่าประมาณถูกหรือประมาณผิดนะ เพราะฉะนั้นสุขแก่นที่แท้จริงที่สุดการประมาณเป็นสิ่งส่วนหนึ่งให้เราได้อยู่กับสมมุติที่เป็นน้าเป็นหลาน
ค่ะ
แต่สุขทุกข์ของเราเนี่ยมันคือการความจริงของเราที่ต้องตรวจสอบ โดยสภาวะความสำรวมที่ต้องมีสติ ที่ต้องอ่านอาการของความสุขทุกข์ที่เรายึดสมใจอยากตลอดเวลา ตัวนี้มันคือหน้าที่ของเรามันไม่ใช่การประมาณมันเป็นข้อมูลที่เติมเต็มด้วยปัญญาแล้วก็ต้องล้างด้วยปัญญาด้วย ถ้าเรามีความแม่นอย่างนี้ไปเราก็รู้แล้วอ๋อ ปัญญาที่จะเห็นได้สิก็คือความคิดอย่างนั้นนะเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยอย่างไรมันมาทีเราก็ไม่เคยคิดอย่างไม่มันต้องเดินมันต้องมีทางเดียวหรือไงว่าหลานต้องหมดจากแมวหมดจากการที่มาคุยแล้วฉันถึงจะเป็นสุขแล้วชีวิตนี้ฉันจะหาความสุขได้ไหมเนี่ย <laughs> เรา <laughs> เราคงจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิตแล้วเนาะ
<chuckles>
<laughs> ถ้าเรารู้ความจริงอย่างนี้เราควรจะยึดต่อหรือควรจะวางดีนะ ควรจะ
<chuckles>
คิดแบบวางหรือคิดแบบยึดดี
คิดแบบบาง <chuckles>
<laughs> เออเนาะถ้าเราเห็นอย่างนี้เอ้ยมันยิ่งคิดเรายิ่งทุกข์เรายิ่งคิดแสดงว่าเรายิ่งยึดยิ่งอยากแสดงว่าถ้าเรามีแค่กิเลสจะมีอยู่ด้านเดียวเท่านั้นอัตตกิลมัฏฐะก็คืออัตตาตัวเองที่สุดก็คือถ้าได้ลูกหลานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สุขหรือไม่มีวิบากร้ายเนี่ยมันจะสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เรามองไปเห็นว่าเออวิบากของคนมันได้ชดใช้แล้วต้องใช้กรรมแล้วบางทีต้องหลงลิงหลงครอบครองอีก ต้องไปใช้วิบากกรรมที่ทำมาอีกแต่ชดใช้ไปก็ต้องมีแต่ดีขึ้นทุกอย่างมันจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ดีขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยเขาได้เรียนรู้ทุกข์ของเขาเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดเราเข้าใจในกรรมกล้าปล่อยไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตใช่ไหม พี่อ้อยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ
ค่ะ
ในความคิดของผมนะผมก็ปล่อยลูกแบบนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แต่จริงๆจริงๆแล้วพอพี่อ้อยดูแล้วเนี่ยพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บใจเรามันหมดความหมดความกังวลเวลาเขาเข้ามาทีไรเราก็ไม่ทุกข์ใจ เรามีแต่ฮะแต่จะช่วยเราแค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ สอดไส้สอดใส่โอสถเราไปได้แค่ไหนแต่สำคัญที่สุดเราอยู่ในศีลที่จิตอยู่กับปัญญาเนาะ
ค่ะค่ะ
ที่สลายความกังวลที่มันทำให้เราทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็ตรวจสอบใจเออยิ่งทำมันความอยากมันน้อยลงนะความกังวลมันหายไปก็แสดงว่าเรามีปัญญาที่มีศีลสำรวมแล้วไม่ให้ตัวนิวรณ์หรือความต้องการสมใจหนักเวทนาตัวเองเนี่ยมันก็มันประกอบก่อให้เราทุกข์ใจได้อีกนะและตัวที่มันสัญญาเก่าขึ้นมาเราก็ทำมันสลายได้อีกน้ำหนักเราก็จะเห็นความเบาสบายของเราเนี่ยเป็นหลักนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าศีลเรามั่นคงขึ้น ปัญญาเรารอบขึ้นเราชำระมันด้วยการที่เราเห็นโทษเห็นภัยและเห็นความผาสุกที่เราหมดความอยากได้อะ
ค่ะ
มันก็จะดีกว่าเนาะ อันนี้คือหลักนะทำได้เท่าที่ทำแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
พอ พอไปไหวไหมพี่อ้อย
ไหวค่ะ
โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
หาตั้งมั่นให้ดีอบรมจิตให้ดีแล้วกันครับศีลนี่แหละผมว่าถ้าใครเชื่อมั่นในศีลเนี่ยศีลคือความประเสริฐ ศีลคือการเติมปัญญาศีลคือทำให้เราเนี่ยชำระบาปได้ดีที่สุดก็คือมันจะระแวดระวังแล้วก็จะดับ เขาเรียกว่าดับอะไร ดับความลวงของกิเลสได้ดีเลยคือเขาจะมีแววไวในการจับอาการเหล่าต่างอาการต่างๆที่มาหลอกให้เรามีน้ำหนักของสังขารปรุงแต่งไปสู่ความทุกข์ใจ นี่แหละคือศีลต้องใช้ความเป็นศีลเนาะแล้วปัญญาเขาจะมีคนมาสลายความทุกข์ของเราที่เราเห็นจากการพิจารณาเราเห็นมันดับกายระงับสังขารระงับจิตเราระงับได้ เราก็จะเห็นว่าอ๋อนี่แหละ จิตที่เราควรทำบางอย่างบางเรื่องมันจบได้บางอย่างบางเรื่องเราก็จะไปยึดเหตุการณ์ข้างนอกให้มันจบไปซะทีเดียวก็ไม่ได้ ก็พากเพียรต่อไป
ค่ะ
แค่นั้น
สาธุสาธุค่ะเจริญธรรมค่ะ
นะขอแบบนี้ครับ เจริญธรรมสาธุครับ พอไปได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอเคงั้นไปต่อนะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้
สาธุค่ะค่ะ
น้ำใจศีลครับ